ไปดูการรับมอบยุทโธปกรณ์นะคะของกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าค่ะกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมได้ส่งมอบยุทโธปกรณ์พิเศษผลงานวิจัยให้แก่กรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าเพื่อสนับสนุนภารกิจในการดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ พลอากาศตรีจิรชัยผุดพองรองเจ้ากรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมส่งมอบยุทโธปกรณ์พิเศษผลงานวิจัยให้แก่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าโดยมีพลตรีสุธี ศรีหวัฒนกุลผู้อำนวยการศูนย์บูรณาการฐานข้อมูลจังหวัดชายแดนภาคใต้สำนักอำนวยการข่าวกรองเป็นผู้แทนรับมอบพร้อมกับมีการสาธิตการใช้งานประกอบด้วย 1 ระบบเทคโนโลยีการภาพและการตรวจจับป้ายทะเบียนรถกับระบบรักษาความปลอดภัยกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ 9 2 เครื่องตรวจจับและค้นหาตำแหน่งสัญญาณ smart jammer 2 ยานและ 3 เครื่องค้นหาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โดยการวัดค่า ฮาร์โมนิกสะท้อนเพื่อใช้งานทางทหารนะคะเพื่อให้นำไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ